อยากพับ แผ่นฟ้าเข้ามาสักครึ่ง ให้ความคิดถึงไม่เหนื่อยเกินไป ในการตามหา เธอที่เคยเคียงไกล แต่วันนี้อยู่ไกลกันสุดสายตา อยากเขียนถ้อยคำไว้บน ก้อนเมฆ เพื่อเธอเกิดเหงาแล้วมองบนฟ้า จะเห็น อักษรหัวใจฉันเขียนไว้ว่า รักเธอ เกินกว่าฟ้าเดียวบรรยาย ไม่ต้องพูดสักคำฉันคิดว่าเธอก็รู้ ว่าหัวใจที่เต้นอยู่ รักเธอมากมายแค่ไหน ไม่อยากย้ำว่าคิดถึง เพียงเธอทุกลมหายใจ แค่ฉันลืมเธอไม่ได้แม้ยามหลับฝัน แต่ภาพ แผ่นฟ้าเข้ามาไม่ได้ ไม่อาจเผยใจบนเมฆก้อนนั้น ข้างกายวันนี้ไม่มีใครเคียงข้างกัน ใครเนาะใครกันนะช่างเปลี่ยนใจ ไม่ต้องพูดสักคำฉันคิดว่าเธอก็รู้ ว่าหั ใจที่เต้นอยู่ รักเธอมากมายแค่ไหน ไม่อยากย้ำว่าคิดถึง เพียงเธอทุกลมหายใจ แค่ฉันลืมเธอไม่ได้ แม้ยามหลับฝัน ตราบฟ้ายังรักตะวัน ฉันยังรักเธอ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตา
ขอกราบนิมนต์ท่านพระอธิการทรงเดชปัญญาพุทโธนะครับ เจ้าวาด วัดโนนสว่างวนารามนะครับ เป็นผู้พิจารณาผ้า ไตรบังสุกุล
สัพเพสัตตามรันติจะมริงสุจะมริสเล ตาเกวังมยิสามิ นัตถิเมเอตาสังสโย
นะครับ เรียนเชิญนายชาญยุทธถาบุตรนะครับบุตรชายนะครับ เรียนเชิญนายโยธินถาบุตรนะครับ
เลี่ยงกันด้วย13เด้อเสี่ยง
เรียนเชิญนายวินเทพถาบุตรนะครับบุตรชายนะครับ เรียนเชิญนายจีรศักดิ์ถาบุตรครับบุตรชายนะครับ ครับวางแล้วก็เดินเข้ามาครับเข้าที่เลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรียนเชิญคุณแม่ เรียนเชิญคุณแม่นองนันจลินนะครับ น้องสาวนะครับ เรียนเชิญคุณพ่อบุญเลี้ยง แสนวงชัยยานะครับ น้องเขยนะครับ เรียนเชิญคุณพ่อแหลมทองรานะครับ ญาติผู้ใหญ่นะครับ เรียนเชิญคุณพ่อสาย มาสกุลนะครับ ญาติผู้ใหญ่นะครับ เรียนเชิญครับ แล้วก็เริ่มต้นใหม่นะครับ ครบ13แล้วก็เริ่มต้นใหม่นะครับ ครับเรียนเชิญ ต่อไปก็เป็นชุดของญาติพี่น้องบ้านม่วงนะครับบ้านพลไข่นะครับบ้านนาดอกไม้บ้านโนนไทย เรียนเชิญคุณพ่อคำศรีมายาครับ พี่น้องบ้านโนนไทยนะครับ เรียนเชิญคุณแม่หา ศรีรักษานะครับ บ้าน ห้วยดอกไม้นะครับ เรียนเชิญคุณพ่อ
ไล่เลย13แล้วบ่ เอาไล่ไหมไล่หรอ
เรียนเชิญคุณอเนก
เอาไล่หรอ
ชัยเลิศครับ พี่น้องบ้านนาขานะครับ
บอกเขาเป็นยังบอกเขาเป็นยังมอบให้ต่อ
นาง สุรสาถาบุตรครับ เรียนเชิญนางอุไรพรถาบุตรครับ เรียนเชิญนางพรทิพย์ถาบุตรครับ ครับสรายุทธถาบุตรครับ เรียนเชิญนางสาวบุษรากรถาบุตรครับ เรียนเชิญนางสาวออนปียาถาบุตรครับ เรียนเชิญเด็กชายณทีถาบุตรครับ เรียนเชิญนาย พานุพัฒน์แสนวงชัยยาครับ เรียนเชิญนาย ครับต่อไปก็เป็นพี่น้องทางบ้านดู่บ้านไม้นะครับ เรียนเชิญคุณพ่ออาทรสามะครับ เรียนเชิญคุณเสถียรดวงสิมมาครับ
แล้วละบ่ เอาแล้วแล้วเนาะ ปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา วิวาชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวันตรายโยสุขีเทคายุโกภวะอภิวัน เลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวาทันอายุวันโนสุขัง ภา สรัง รุณังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานามัทายา ติทันติยาตโย
เอานาเขนายกองค์การมหาส่วนตำบลไม้ นายสุนันท์บุญใบนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม นายบุญโฮมมีมาศผู้ใหญ่บ้านบ้านน้องบ่อพ่อแม่พี่น้องและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กับผมนายอภิวัฒน์พันพินิจ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครเขต2อำเภอบ้านม่วง และเป็นเพื่อนกับนายวินเทพถาบุตร บุตรชายของคุณแม่กองมาถาบุตรผู้วายชน วันนี้ได้รับฉันทานุมัติจากเจ้าภาพ ให้เป็นพิธีกรและเป็นผู้นำเรียนประวัติของคุณแม่กองมา ถาบุตรผู้วายชน เพื่อเป็นเกียรติและเป็นอนุสรณ์แก่คุณแม่กองมาถาบุตร ดังนี้ ชาติกำเนิด คุณแม่กองมาถาบุตร สกุลเดิมชลิน เกิดเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2491 ที่บ้านหนองบ่อ ตำบลไม้อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร เป็นบุตรของคุณพ่อกรมชลิน คุณแม่ รีชลิน มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันทั้งหมด 4 คนดังนี้ 1. เด็กหญิงบุญถมชลินเสียชีวิตตั้งแต่ยังเยาว์วัย 2. นางกองมาถาบุตรผู้วายชน 3. เป็นบุตรเป็นเพศชายนะครับไม่ระบุชื่อนะครับเสียชีวิตตั้งแต่คลอดนะครับ 4. นาง นองนันชลินยังมีชีวิตอยู่นะครับ การศึกษาคุณแม่กองมา ถาบุตร เรียนจบชั้นศึกษาปีที่ 4 ที่โรงเรียนวัดบ้านหนองบ่อ ตำบลไม้ อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร ชีวิตการสมรส คุณแม่กองมาถาบุตรได้สมรสกับคุณพ่อบุญมี ถาบุตร มีบุตรธิดาร่วมกันทั้งหมด 8 คนดังนี้ 1. นายไมตรีถาบุตร ปัจจุบันอาชีพส่วนตัวที่บ้านหนองบ่อ 2. นายวีระเดชถาบุตร อาชีพประกอบ อาชีพส่วนตัวจังหวัดบึงกาฬ 3. นายนเรศ ถาบุตร ประกอบอาชีพส่วนตัวที่จังหวัดอุดรธานี 4. นายชาญยุทธถาบุตร ประกอบอาชีพส่วนตัวที่อำเภอบ้านม่วง 5. นายโยธินถาบุตร ปัจจุบันเป็นข้าราชการครูโรงเรียนเจริญศิลป์ศึกษาโพคำอนุสรณ์อำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนคร 6. นายวินเทพถาบุตร ปัจจุบันประกอบอาชีพข้าราชการส่วนท้องถิ่น อบต.โพนงามอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี 7. นายจีรศักดิ์ถาบุตร ปัจจุบันประกอบอาชีพ ข้าราชการส่วนท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก และ 8 นายจักริดถาบุตรเสียชีวิตแล้ว อุปนิสัย ซึ่งเป็น สกุลของคุณยายศรีสร้างความผูกพันอันดีในเครือญาติในรุ่นลูกหลาน รวมถึงสั่งสอนให้เคารพต่อผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน คุณแม่กองมาเป็นผู้มีเมตตากรุณาถาบุตร โดยปกติเป็นคนที่มีร่างกายที่แข็งแรง เมื่ออายุมากขึ้นได้ตรวจพบว่าเป็นโรคเบาหวาน และมีโรคความดันโลหิตสูง ได้รับประทานยารักษาเรื่อยมา เป็นเวลาหลายปี จนกระทั่งเมื่อเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2562 คุณแม่กองมาเริ่มมีอาการจากภาวะไตเสื่อม ระยะสุดท้าย อันเป็นผลจากโรคเบาหวานมานานหลายปี โดยมีภาวะน้ำท่วมปอด บุตรหลานได้พาเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลบ้านม่วง และถูกส่งต่อรักษาที่โรงพยาบาลศูนย์สกลอยู่หลายครั้ง จนแพทย์ผู้ให้การรักษาวินิจฉัยว่า คุณแม่ป่วยเป็นไตวายเรื้อรัง ต้องทำการฟอกไตตลอดชีวิต บุตรหลานแม่ ลูกจะขออโหสิกรรมทำบุญให้ ขอให้ดวงวิญญาณแม่สถิตสวรรค์อันลำไพ สิ้นห่วงใยสุขสงบในสัมปายภพเทอญ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ให้บาทนะครับ
ครับหลังจากพระคุณท่านวางดอกไม้จันทร์เสร็จแล้วนะครับตามด้วยพ่อแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรตินะครับที่มาร่วมงานนะครับ ให้เกียรติวางดอกไม้จันทร์นะครับเพื่อส่งดวงวิญญาณของคุณแม่กองมา ถาบุตรนะครับไปสู่สวงสวรรค์ กราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ เว้นระยะห่างเล็กน้อยนะครับ ถึงจะ ไม่มีอะไรแล้วนะครับช่วงนี้นะครับบ้านเราไม่มีนะครับโรค โควิด -19 นะครับเริ่มซานะครับแต่ว่าในเมืองนะครับในตัวกรุงเทพ ยังหลายอยู่นะครับยังหลายอยู่นะครับถือว่าผมในฐานะเป็นหมู่นะครับของนายวินเทพ ถาบุตรนะครับลูกชายของคุณแม่กองมา ถาบุตรนะครับขอขอบคุณนายสุนันท์บุญภัยนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงามอำเภอหนองหานพร้อมคณะนะครับขอขอบพระคุณท่านนายกสมเด็จขาวนาเข นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไม้พร้อมคณะนะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณ ท่านผอ.ไพรัตน์ แดนขนกนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนเจริญศิลป์ โพคำอนุสรณ์พร้อมคณะ นะครับ ที่ให้เกียรติเดินทางมาร่วมงาน
ครับโอ้ อืม